คือพี่ร้านนี้ทำให้ผมตื่นเช้าได้เลยพี่เชื่อปะ
คือตื่นมากินนะนี่
ตื่นมากิน
คืออยากไอ้แบบนี้มันเหมือนต้องได้ feel มันต้องกินตอนเช้าไง
อืมอ่ะพี่ลองก่อน
กินก่อนนะ
เอาเลยพี่เอาสักคำหน่อยที่พี่อยากกินพี่ไม่ได้กินเลยมาเหนียวเนี้ย
โอ้โหผมเว้นแต่เช้าเอาจริงผมไปงานหนึ่งมาแล้วแต่ว่า เว้นไว้เลยไม่กินอะไรสักอย่าง
เอาเรามากินก่อน อืม
คุ้มกับที่แบบอดข้าวมาตั้งแต่เช้า
<laughs> อย่างนี้พี่กินหมดไหม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่แน่แต่เดี๋ยวนี้เหมือนกระเพาะเราเล็กลงพี่ว่าเป็นไหม
เป็นผมเป็นพี่
กินได้น้อยลง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ โอ้ยผมหมดอ่ะ
อืมยุคสมัยก่อนที่แบบเราไปกินบุฟเฟ่ พวกเมื่อก่อนมีไดโนมอนสมัยพวกสมัยพวกนั้นอ่ะโอ้โหผมสู้ตายจริงๆอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวมันสมัยเรา พี่ทำบุฟเฟ่พิซซ่าป่ะ
ทัน ทันผมทันผมทัน
พี่ได้กี่ชิ้นพี่ได้กี่ชิ้น
ไม่หกก็แปดผมผมเต็มที่แล้วพิซซ่าได้เต็มที่แล้ว
อืม ผมเมื่อก่อนสมัยวัยรุ่นผมสิบห้าชิ้น
โอ้โห
แล้วเด็กๆตลกมากพี่ ผมกินสิบห้าชิ้นเพื่อนผมชอบซีดานตอนนั้นซีดานใส่เบอร์ยี่สิบเอ็ด แม่งกินยี่สิบเอ็ดชิ้นให้กินให้ได้เท่าซีดานเบอร์ซีดาน
แล้วซีดานก็ไม่ได้รับรู้อะไรด้วย
ไม่รู้
ซีดานควรได้รู้เรื่องนี้นะว่ามีเด็กคนหนึ่งกินพิซซ่ายี่สิบเอ็ดชิ้นเพื่อเขาเนี่ย โอ้โห
แต่จริงนี้ผมอยากคุยกับพี่อ่ะผม ผมเห็นพี่มานานมากๆแล้วอ่ะพี่เผือกพี่เข้าพี่ทำงานเรื่องวงการมานานขนาดไหนแล้ว
จริงเหรอ ถ้าเอาเริ่มแบบว่าลาออกจากงานประจำเลยแล้วออกมาทำงานวงการแบบเต็มตัวครับสองพันสิบ หนึ่งมกราคมสองพันสิบ
หนึ่งเฮ้ยก็ไม่นานดิเฮ้ยเดี๋ยวนะงานประจำ
สิบ งานประจำครับ
พี่เคยทำงานประจำด้วยเหรอ
เคยทำงานประจำครับ
ทำที่ไหนมาพี่
เป็นเอเจนซี่โฆษณาครับ
อืม
ตอนนั้นอยู่เดนสึยังแอนด์รูบิแคมใช่
โอ้ย เอเจนซี่ดังนะเอเจนซี่ใหญ่
เอเจนซี่ก็ก็ยักษ์ใหญ่อะครับ
พี่ทำอะไรเอเจนซี่อ่ะ
ทำ ครีเอทีฟครับ copywriter
อันนั้นพี่เริ่มทำประกอบกับงานวงการบันเทิงป่ะทำผสมกันเหรอ
ไม่เลยผมผมเริ่มเริ่มยังเรียนไม่ทันจบปีสี่ก็เริ่มทำงานเอเจนซี่ละไปฝึกงานจนเขารับ
แล้วงานแรกของพี่ที่พอพี่เข้าวงการบันเทิงพี่ทำงานอะไรอ่ะ
ถ้าวงการบันเทิงแรกต้องภาพยนตร์เรื่องก๊ากกับกาวครับ ท่านดูไหม
โหโคตรเก่าผมไม่ได้ดูนะแต่ผมผมได้ชื่อนี้เฮ้ยนานมาก
โอ้โห ใช่ใช่สอง น่าสองห้าสี่หกสี่เจ็ดแถวนั้น
พี่เกือบยี่สิบปี
ประมาณสี่หกสี่เจ็ด ประมาณ
พอตอนนี้หกห้าละสิบแปดปี
ใช่ นั่นคืออันแรกเลยแต่จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นงานในวงการหรอกเพราะเพื่อนๆก็เป็นหนังที่สิทธิ์
เดี๋ยวนะกากามาเริ่มมาจากเป็นหนังสี่สิบอ่ะพี่
ทีสิทธิ์คือเมื่อก่อนเนี่ยคนจะทำหนังทีสิทธิ์อ่ะเขาต้องทำของใครของมันพี่โค้ดทำเรื่องนึงผมทำเรื่องนึงส่ง
โอ้ อืม ครับครับ
ซึ่งจริงผมไม่ได้เกี่ยวกับเขาด้วยนะผมเอกโฆษณา
ครับ
ทีนี้ไอ้รุ่นฟิล์มผมอ่ะมันตกลงการไปคุยกับอาจารย์ว่ารวมกันทำหนังใหญ่เรื่องนึงได้ไหม
อืม
แล้วเดี๋ยวฉายลงหนังเฮาก็ได้ สัก week หนึ่งประมาณนั้นนี่คือเป้าแรกที่ตั้งกันไปไปมาคุยไงไม่รู้เข้าฉายทั่วประเทศเลยบารัมยูมาช่วย
อืม
สหมงคลมาช่วย ไปไปมามาโปรเจกต์มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็เข้าฉายเลย
โหคน คนเจนพี่ยุคนั้นเก่งมากเลยว่ะแล้วมี passion มากเลยนะ
เออ ยอดทั้งหมดจบโปรแกรมอ่ะสองล้าน
ถือว่าก็ก็โอเคป่ะเด็กไม่ได้ทุนครับ
ถ้าในเทียบว่ามันเป็นสเกลหนังของนักศึกษาโอเคใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันได้ค่า ดี วี ดี
ที่พูดโคตรแบบคนยุคเราเลยแบบยอดดีวีดีมียอดดีวีดีต่อ
เดี๋ยวมี ดี วี ดี ต่อเดี๋ยวมีขายดี
อ้าวพี่กินก่อนเดี๋ยวให้พี่ชิมนิดนึงก่อนพี่ลองอันนี้ไหมข้าวผัดอเมริกันเดี๋ยวพี่กินเลยก็ได้ผมตักให้ข้าวผัดอเมริกันเขาอะเป็นใช้ซอสพริกนะ
วี ดี อ๋อไม่ใช่มะเขือเทศเหรอพี่
ที่นี่เขาจะมีสูตรซอสพริกจริงๆตอนนี้เขาไม่ได้มีขายแล้วนะแต่ว่านี่ทำแบบเขาจะทำ collab อยู่ก็เลยอยากให้ลองชิมดู
อ้าวเหรอฮะ อ้าวเหรอฮะตอนนี้มันไม่ใช่แบบว่าเมนูปกตินะ
ใช่ ปกติเป็นมะเขือเทศ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ก็ทำ collab
collab กับซอสพริกเหรอเนี่ย
ถูกต้อง
เหรอ
เดี๋ยวนี้มันเริ่มแบบแบรนด์มันเริ่ม collab กันพี่เห็นปะมันจะเริ่มแบบว่าร้านอาหารอันนี้
อ่าใช่ใช่
collab กับนั้นขอบคุณนะครับอ้าวช้อนมาอ้าวพี่สบายแล้ว
ตกใจโอ้ขอบคุณมากเลยเห็นความลำบากของผมใช่ไหมฮะ อืมขอบคุณมากเลยอันนี้ดีขึ้นเยอะเลยครับ
ทีมงานที่นี่คนน่ารักยิ้มแย้มทุกคนเลยเห็นไหม
อืม
พอพี่เล่นหนังไอทีสิบอะผมถามมาดิแล้วไงต่อแล้วมันมันพลิกวงการ
อ่ะ พอพอผมพอผมจบก็ไปทำโฆษณา
อืม
แล้วก็ไอ้เพื่อนคนนี้แหละที่มันกำกับไอ้ก้าวกาวนี่แหละมันก็เข้าฟีโนพี่
อ่า
ไปเป็นผู้ช่วยแล้ววันดีคืนดีเขาก็มีมีบอร์ดโฆษณาเข้ามาแล้วมันเพี้ยนมากเป็น ห้างแว่น Beautiful ผมจำได้เลย
โอ้
ซื้อแว่นแถมกระเป๋ามันก็เหมือนกับไปคุยกับผู้กำกับว่าเออเนี่ยผมมีเพื่อนคนนึงเพี้ยนตัวเนี้ยตัวนี้ตัวเจ็บเลยตั้งแต่คณะแล้วตัวเจ็บเลยชื่อเผือกพี่ลองไหมลองมา cast ไหม
เออเออเออ
เขาก็เขาก็ให้มาลองก็เป็นเป็นตอน cast เนี่ยให้ผมให้ผมเดินแบบให้ผมสะพายกระเป๋า แบบเท่มากเท่มากอ่าเท่มาก
อ่ารอๆเลยเท่ๆรอๆเลยเท่ๆรอๆเลย
cast แค่นี้เราก็เดินเดินแบบบอกทุกคนเดินแบบหมดมีมึงกระโดดฉีกขาคนเดียวเผือกตอนนั้น ผมบอกเอาเหรอไม่รู้ครับผมก็เล่นตามตอนนั้นมันพลังเยอะคนมันเพี้ยนอ่ะ
เออเออเข้าใจ
ก็ได้
ก็ได้ได้แค่ออกแสดงว่าหลังจากที่เล่นหนังอันนั้นโดยความไม่ตั้งใจกากากาวเนี่ยพี่ก็มาเริ่มมา
ตอนนั้นคือเรื่องแรกใช่
cast โฆษณา
เริ่มมา cast โฆษณาแล้วก็สถิติตอนนั้นแทบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่โค้ดแตกตื่นนะพี่โน
เอ้ย ชอบ
คือคนที่ไป cast ด้วยนี่มองมาโอ้ยไอ้เผือกมาอีกแล้วไอ้เผือกมาอีกแล้ว
แต่ character พี่ดีอะ character พี่ดีจริงๆพี่พี่อะทำให้ผมคิดถึงเพื่อนผมคือเอ็ดดี้อะ พี่ทุกคน
ทรงทรงใช่ไหมทรง
ตรง character เดียวกันเป็น
ทรงทรง
เป็น character ที่ โคตรจะประเทศไทยเลยอะ
โอ้ โอ้โหพี่
โคตรจะแบบตัว cast โฆษณาเลยอะ
ตัว cast โฆษณาใช่เมื่อก่อนคือตัวตัวทีมชาติเลยผมเคย
โคตร พี่เล่นอะไรไปบ้างอะ
โฆษณาฮะ
อืม
อ่ะก็มีมีห้างแว่น Beautiful ใช่ไหมผมเคยเล่นโอเคแคชบัตรเงินสด
อืม
control ได้โหตัวโตตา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  ตาคือเป็นที่เป็นเหมือน
เห็นไหมแค่แค่พี่เต้นเดียวพี่ก็ได้พี่ก็ได้แค่ละ
ที่เป็นเด็กเด็กที่เหมือนแบบว่าดูแลตัวเองไม่ได้เป็นเด็กโข่ง
อืมอืมครับ
แล้วก็มีอ่ะไก่ย่างก้างใหญ่ เชสกริล
เฮ้ยอันนี้ก็พี่เล่น
อ่าใช่โอ้โห
เยอะเชื่อละเจ้าพ่อโฆษณาเชื่อละ
เยอะเยอะเยอะ เยอะเจ้าพ่อโฆษณาตอนนั้น
แล้วไงต่อพี่มันเดินชีวิตมันเดินไปยังไงต่อ
วันนั้นก็ไปทำงานปกติไปลงเสียงสปอตวิทยุ
อืม ครับ
โฆษกเราเลือกบรรจงปริศนาธนกูลไปเป็นไปเป็นคอนเสิร์ตโดยบังเอิญฮะเราฟังจากเสียงเราไม่รู้หรอกใครเป็นใครแล้วก็คุณบรรจงก็มาอ่านโอ้เสียงสากสวยงามโอ้ตามสไตล์เขาแล้วก็
อ่ะโอเค อืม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  อ่า ตาตามภาษาพี่บันอ่าพี่ครับ
ออกจากห้องเขาก็เหมือนเพื่อเพื่อเรียกผมไปคุย
ครับ
บอกเนี่ยพี่เคยเห็นเราเนี่ย ในกากากาวเนี่ยเอ้ยชอบ
เฮ้ย เขาบังเอิญดูเคยดูพี่นะหนอ
ในสองล้านบาทนั้นพี่โค้ดมันดันมีบรรจงเข้าไปดู
ดันมีคนนั่นอีก
ใครจะไปคิด
โคตร
หนังแบบ
โคตรพรหมลิขิตเลยว่ะ
เจอคนบ้าหนังด้วยแหละบรรจงแกก็แกก็ดูหนังเยอะด้วยก็ต้องยอมรับเออแล้วแกก็ไปเก็บกากากาพอดีแล้วแกก็ชอบ
อ่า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 ต้องต้องต้องเก็บบทต้องเก็บบท อ้าว
แล้วเดี๋ยวพี่กำลังจะมีหนังสั้น
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นหนังสั้นผีนะแล้วก็ต่อกันประมาณสี่เรื่อง
อ่า
น่าจะ เวลาน่าใช้คิวไม่เยอะมันประมาณหกเจ็ดคิวแล้วเราทำงานโฆษณาอยู่
เออเออเออ อุ้ยตายละพี่ยุ่งหรือเปล่าพี่ยุ่งหรือเปล่าไม่รับหรือเปล่า
ลาได้โควต้าพักร้อนเหลืออยู่แล้วคือเราเป็นครีเอทีฟที่ใช้โควต้าพักร้อนในการไป cast นั่น cast นี่ไปถ่ายโฆษณาเราจะมีเราจะมีโควต้าอยู่สิบสองวันต่อปี
อ่า
ในการลาไป cast
ครับ
ลาไปถ่ายอะไรก็แล้วแต่ถ้า cast เรา cast หลังเลิกงานถ้าถ่ายเราลา
พี่วางแผนดีมากเลยนี่น้องผมอ่ะมันไป
ใช่
cast อะไรมันเอาเวลางานไปฝิ่นหมดนะ
โอ้โห เนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ได้นะ
ไอ้พวกนี้ไม่ได้นะพวกนี้เอาเวลางาน
ไอ้พวกนี้ไม่ได้นะ
น้องอายผมผู้ช่วยไปเล่นซีรีส์เลย
ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมมีโควต้า สิบสองวันต่อปีพี่โค้ด
พี่ต้องใช้คุ้ม
ผมถึงต้องเลือกผมถึงต้องเลือกการ cast แล้วตอนนั้นน่ะ
โหพี่ loyalty มาก
หกเจ็ดคิว
อืม
เฮ้ยได้ เอ้ยลาได้นี่ว่า
นั่นก็คือ
สี่แพร่ง
สี่แพร่ง
สี่แพร่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง
ความสำเร็จของสี่แพร่งนี่ผมไม่ต้องพูดถึง
ครับ
ก็ก็เรือมันสำเร็จมากขนาดไหนมันเปลี่ยนไปหมดเลยไหมพี่มันเปลี่ยนหมดเลยไหม
โอ้สีเอาจริงสี่แพร่งยัง มันเริ่มละ เพราะเราคือ nobody สี่แพร่งเนี่ยตอนขึ้นโปสเตอร์เนี่ย
อืม
ไม่มีใครรู้จักเราเลยคนที่ดังที่สุดในทีมเราคือฟลอย ซึ่งถ้าเทียบว่าฟลอยชนกับใครฟลอยชนกับพลอยเชอร์มานฟลอยชนกับเอ๋มณีรัตน์เอ๋เพื่อนสนิทตอนนั้น
อืม อืมอืมอืม
คือแต่ละคนที่อีกอีกแพร่งที่เหลือที่เราต้องเจอ
ครับครับ
เรา nobody ที่สุดสี่คนนี้
แต่บอกเลยว่าขโมยมาก
มันเลยเซอร์ไพรส์ผมว่า
ขโมยมาก
ด้วยความที่คนไม่คาดหวังเราเลยไอ้ตอนนี้ใครก็ไม่รู้
โอ้ขโมยมากขโมยมาก
มันเลยทุกอย่างมันเลยมันเลยทำให้ประสบความสำเร็จ
ตอน
แต่ก็เจ็ดสิบล้านไม่ถึงร้อย
เขาเขาเรียกกันยังไงพี่ว่าของพี่ไปอยู่อันอันเบอร์เบอร์ตรงเนี้ย
พอมันตลกสุดเขาเลยอยากให้มันคลายหน่อยเพื่อที่จะกระโดดไปความสยองสุดท้าย
อ่า อ่า โอ้โห
เพราะฉะนั้นผมอยู่แพร่งที่สามมันเลยให้คลาย
แต่ผมว่าคำว่าคลายเป็นคำที่ถูก
ใช่ฮะ
เพราะมันทำให้สีมันเข้มข้น
ใช่พอมาห้า เราเลยเป็นแพร่งสุดท้าย
อ่า
ตอนนี้มันเหมือนกับขั้นแรกคนไม่รู้จัก พอขั้นที่สองคนรู้ละแล้วคาดหวังแล้วรอละใช่มันก็เลยเป็นห้าแพร่ง
คาดหวังครับ คาดหวังมาก อืม
มันก็เลยเป็นหนังที่ล้อตัวเองเข้าไปอีกทีก็คือห้าแพร่งก็คือร้อยล้าน ยังจำวินาทีที่เขาส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาในในกลุ่ม ว่าแบบณวินาทีนี้ ห้าแพร่งผ่านร้อยล้านแล้ว
โอ้โห
ตอนนั้นแม่ง ขนเขินลุกน้ำผมเป็นลูกคนแบบน้ำตาคลอง่ายอยู่แล้ว
ผมผมถ้าผมจะมาเปรียบเทียบให้คนยุคนี้ฟังนะว่าคำว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยล้าน
ฮะ
หนังมันคืออะไรมันคืออัลบั้มหนึ่งล้านตลับ
อ่าประมาณนั้น
มันคือ YouTube คุณมีช่องคุณมีคนตามประมาณสัก
ใช่ใช่
ห้าถึงสิบล้าน sub อะ feeling เดียวกันเลย
ใช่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 เหมือนได้โล่ทองประมาณนั้นแล้วมันผ่านแล้วโอ้โหอ๋อความรู้สึกนี้ว่ะเจ๋งว่ะ
โอ้โห มันมันฟินมาก ทีนี้งานแสดงรัวเลยนะพี่ทีนี้พี่มารัวเลยนะ
ใช่ คราวนี้หลังจากห้าแพร่งคือมันมันก็ก่อนหน้านั้นก็เริ่มเริ่มแบบแพรมๆละไปรับเชิญรายการนั้นเลย ผมไป ไอ้นี่ไงสแกนเกย์
โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ผมไปสแกนเกย์กับไอโบ
โอ้ผมคิดถึงพี่เลยผมคิดทุก
ใช่
ผมชอบแก๊งพี่มากอยู่แล้วพี่พี่ที่ผมว่าพี่รู้ดี
มันก็เริ่มเริ่มละเริ่มเริ่มละ
ก็ไหลๆมาเรื่อยๆแล้ว
ใช่แล้วหลังจากห้าแพร่งก็คือก็ลาออกเลย
ตอนกี่แพร่งนะที่พี่ยังไม่ลาออกอะ ตอนห้าแพร่งไม่ออกด้วย
ห้าแพร่งยังไม่ออกเลยครับ ยังไม่ออกฮะ
ยังกอดงานอยู่ยังหางานกลัว
ยังก่อนงานอยู่เดินอยู่ในตึกนี่คนแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยละ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วอ่ะแต่เราก็เป็นพนักงานออฟฟิศนะฮะถ้าใครทำงานตึกสยามทาวเวอร์ก็จะช่วงช่วงนั้นน่าเจอผมตลอดผมก็อยู่ตรงนั้นตลอด
อืม แล้วตอนนี้พี่เล่นหนังไปกี่เรื่องแล้วอะ
โอ้ยไม่ได้นับพี่โค้ดโหฉากเดียวนับไหมอ่ะ <laughs> ว่าบางเรื่องจี
นับ ก็นับนับถือว่านับ
ดี เอชเขาก็เขาก็เอาไปเล่นฉากเดียวไปรับเชิญขำๆเป็น Easter egg อะไรก็เยอะเหมือนกันนะ
โอ้แต่ตอนพี่มากนี่ไม่ต้องพูดถึงละ
มันเหมือนไต่ระดับไต่ระดับแล้วก็บอม
ถ้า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 หนังที่พี่เคยทำมามันเป็นความสำเร็จถ้าพี่มากผมเรียกว่าปรากฏการณ์แล้วกัน
อันนั้นคือ อธิบายอะไรไม่ได้แล้วไอ้ไอ้วินาทีที่บอกว่าหนังเรื่องนี้ผ่านร้อยล้านเนี่ยตอนพี่มากคือ
สุดละ
มันมาในทุกๆ สองสาม วันจนเรา ทำชิ้นงานลง ไอ จี ไม่ทันพี่โค้ด
เราจบวันที่เท่าไหร่นะ
ถ้าในเฉพาะกรุงเทพเชียงใหม่ห้าร้อยกว่าครับ แล้วก็ถ้าทั่วประเทศคือพันครับ
โอ้โหแบบแล้ววันที่วินาทีที่พันน่ะพี่รู้สึกไงบ้างอะ
ตอนนั้นไม่นับแล้วครับ
มันสุดครับ
คือเราเรา ค่ายจะบอกให้เราลง ไอ จี เพื่อฉลองร้อยลง
ไม่ทันละฉลองกันไม่ทันละ
สองร้อย จำได้ว่าสองร้อย สองร้อยหรือสามร้อยผมทำลงไม่ทันเอ้ายังไม่ทันลงเอาสามร้อย
มันเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งพี่ผมจะเล่าให้ฟังหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีไม่พอมันเป็นหนังที่อยู่ดีๆผมสามารถมีเพื่อนที่บอกว่าเฮ้ยไปดูเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูเป็นเพื่อนอีกรอบไม่สนุกดีไปเก็บรายละเอียด
จริงพี่จริงอันนี้อันนี้คือปัจจัยเลย
เข้าไปดูสอง
ใช่
สาม
ใช่
สี่แบบเฮ้ยเขาบอกว่าหนังมันดูสนุกอยากดูอีก
ใช่ ซ้ำเยอะและเลนกว้าง
ซ้ำเยอะ
ตั้งแต่เด็กเล็กยันอากงอาม่าไม่เคยออกมาก็โดนลูกหลานลากออกมาดูใช่
ลากไปแล้วบางทีเด็กๆอ่ะอาทิตย์นี้ทำอะไรดูพี่มาอีกรอบนึงผมแบบ
ดูมาใช่ใช่ใช่ ผมจำได้ว่าผมมายืนยืนโปรโมทอยู่ที่น่าจะพารากอน
ปรากฏการณ์ ครับ
ผมมองไปอากู อากูมาเดินดูความสำเร็จ
โอ้โห
อากูมาที่โรงผมยังโบกมือกูเรารวยแล้วกู กูยกมือว่า กูยังยกมือให้เราโอ้โหตอนนั้นมันมันพารากอนคนเต็ม
แล้วก็ แล้วที่มันเจ๋งกว่านั้นก็คือหลังจากมันจบการทำเงินในประเทศมันยังเดินทางไปสู่ทั่วโลกด้วย
อ่าใช่ใช่โอ้ได้เห็นบรรยากาศที่เราเหมือน เราเป็นหนึ่งในในในบอยแบนด์ที่เขาวิ่งไล่ตามรถ รถตู้ ถึงเขาจะตามโอ้ก็เถอะแต่ว่า เราก็ถือว่าคันเดียวกันเราไม่นับอยู่แล้ว
เออโอเคถือว่า
ตอนไปโปรโมทฟิลิปปินส์เนี่ยคนตามวิ่งตามทุบทุบกาดล้อม
โอ้โห
นี่บรรยากาศอะไรวะเนี่ยเพราะเราไม่เคยไม่เคยเจอแบบโอ้เฮ้ย
สุดนะ
นี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันอะไรวะเนี่ย
สุดมากพี่สุดจริง เฮ้ยพี่
โอ้สวัสดีครับนี่คืออะไรฮะเนี่ย
ขอบคุณครับ ทาร์ตทาร์ต
เหรอฮะ
อันนี้ร้านตรงนี้พี่โฮลี่โมลี่ผมอยากให้พี่กินอันนี้คืออันที่พี่เผือกสั่งบ้า
อ๋อนี่นี่
พี่ลองกินดู
อันนี้คือชรูมที่ผมบอกใช่ไหม
ชูมน่าจะเป็นชูมของพี่ นะแม่งก็อร่อยอ่ะ
อือหือ
เนี่ย
อือหือ
ตั้งสุด
อืม
ใช่ไหมเดี๋ยวผมจ่ายพี่กล่องหนึ่ง
โอ้ วันนี้คุ้มละ